สวัสดีครับผม LITTAN จากวิดีโอก่อนเราไปเอากุญแจเข้าสู่วิทยาลัยนะครับ ตรงนี้ เข้าสู่วิทยาลัย แต่ว่าผมยังไม่ไปทัวร์ในวิทยาลัยนะ ไม่งั้นวิดีโอยาวแน่ๆ ผมก็เลย มาเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ้ำกันถ้ำผมยังไม่แน่ใจอยู่ขอบๆนี่แหละ ประมาณแถวเนี้ยมั้ง ไม่แน่ใจอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกัน อ่ะ โอเคครับ ตรงนี้ ก็จะมีถ้ำอยู่ข้างหน้าเนาะ เปิดไฟไว้ก่อนเลย ชื่อถ้ำจำไม่ได้ด้วย ถ้ำผลึกแก้วริมทะเลสาบ ผลึกแก้ว มันเป็นผลึกจริงๆอ่ะ ข้างในมีผลึกจริงๆ มี quest ด้วยที่เราจะต้องมาทำ แต่ว่า นั่นแหละ แปะพรเลยครับ ถ้ำนี้ไม่กว้างเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันมี quest หลังถ้ำ คือต้องผ่าน BOSS ไปแหละ ใบอันเทเลียอีกละ งงอ่ะ คือใบอะไร โอ้ย ครับ ถามมนุษย์ครับ เดี๋ยวผมต้องใช้เล่นโล่แล้วแหละ ว่า หันหลังให้ก็สวยดิพี่ ได้อะไรมาด้วย หินสีรุ้ง อ่ะ ตีมา ตีมาเร็ว เอ้ย ไม่โดน เอ้ย ไม่โดน อะไรวะ อ่ะ ปาดตายไปเลย อ๋อ อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ ยังไง ยังไง กระโดดขึ้นมาได้ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้โดดลงมาจากไหน ขึ้นไปทำอะไรข้างบน อ๋อ กระดูกสัตว์อ้วนป้อม กระดูกใหญ่แหละ นี่เอาเลือดขึ้นมา ได้น้อยอ่ะ <laughs> หลังๆมาได้เลือดน้อยมากเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจ ฮะฮะฮะเกมกระตุกโถเอ้ย อ๋อ นี่มีของข้างใน อุ้ย มีตัวใหญ่อยู่ด้วยแป๊บนึงนะ ตัวใหญ่ก็ได้วะ ไม่ใช่ BOSS นะตัว แต่ก็ตัวใหญ่อะ โอเค ได้อยู่ หิ่งห้อยสีเงินเต็มเลย หิ่งห้อยสีเงินเอาไว้ทำไม เอาไว้ทำเป็นขาไก่สีเงินนะครับ เอาไว้เพิ่ม อัตรา drop ของน่าจะไม่ผิด ใช่ไหม น่าจะเอาไว้อัตรา drop ของนะ เพราะว่าถ้าเป็นสีทองมันจะเพิ่ม การได้รับ rune มากขึ้น นี่อะไร เครื่องรางหอก ทำอะไรได้ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วเครื่องรางหอกทำอะไรได้ เครื่องรางหอก เสริมพลังโจมตีโต้กลับ ท่าเฉพาะตัว ของการโจมตีแบบแทง ผมไม่เล่นหอกอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ ทางขึ้นทางลงแบบ โอเค เราต้องลงแล้วทีนี้ ลงทางไหนก็อีกเรื่องนึง <laughs> ทางนี้ก่อน ทางนู้นปะ ไม่ใช่ ทางไหนวะ มีเขียนบอก มีเขียนบอก ทางนี้ ยังไม่สุดอีกเหรอ ทางไหนอะ ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ โอเค ได้อยู่ ลงทางนี้ เอ้ย อ่านดิ อันดับแรกก็ข้างล่าง อย่าไปเชื่อครับ มันโกหก <laughs> มาทางนี้ นี่ ลงตรงนี้ โอ้โห ทางแบบว่า เดี๋ยว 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 โอ้โห โดดข้ามหัวเราเลย เฮ้ย มีเนี่ยไอ้พวกอาวุธประกอบฉากพวกนี้เราควรจะเอาไปใช้ได้บ้างนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เอามาแค่ประกอบฉากอ่ะอันนี้ทางตันครับ อันนี้อะไร อันนี้ก็ทางตันครับแน่นอน ไม่นึกเลยว่าจะเป็นทางลับ อย่าไปเชื่อมันครับ มันโกหก แล้วก็ทางไหน ทางนี้สิ ตะไคร่น้ำ พระแก้ว มีเต็มเลยฮะ เก็บไปด้วยนะครับ เอาไว้เผื่อได้ใช้งาน ว้าว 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 <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว โอเค หมด แล้วก็จะลงมาตรงนี้ ข้างบนเป็นที่ที่เราโดดลงมา ตรงนี้ก็ลงได้ แต่ ไม่ค่อยชอบถ้ำที่มันให้โดดลงเรื่อยๆเลย ฝ้ายนุ่มฟู จากนี้ไปล็อกเป้าหมายจะทรงประสิทธิภาพ ล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้าหมายไง กินเลือดก่อนขั้นแรก ผมกำลังหาทางลง โอเค ได้อยู่ หินแร่เต็มไปหมดเลย อ๋อ นี่ไง ล็อกเป้าหมายส่งประสิทธิภาพ 3ตัวเลย โอเค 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 ได้ ได้ จากนี้ไปจะมีหัวหน้าศัตรูก็ BOSS นั่นแหละครับ จากนี้ไปจะมีพวกว่องไว ว่องไวเหรอ เอ๊ะ ทำไมผมจำได้ว่าเป็น โอเค โอเค ว่องไวก็ว่องไว ผมต้องทำยังไงดี <laughs> อ่ะ ไป ลุย ลุย อ๋อ มันหลบอยู่นู่นเลยเหรอ ว่องไวครับ ว่องไว เฮ้ย มันใช้ดาบโกงอ่ะ เออ ติดมิดิ้งติดมิดิ้งไว้นะไว้นะ โอ้ย ทำไมผมต้องมาเจออะไรกับตัว ง่ายๆอย่างนี้เนี่ย ดีนะซัมมอนผมเกิดเรื่อยๆเนี่ย ไม่โดนอีก โอ้โหเอ้ย อ๋อ ถอยหลังอีก แล้วมันไม่หยุดเลยนะ ตาย เฮ้ย ตัวนี้มันง่ายๆนะจริงๆ เหรียญอำพันสีคราม อ๋อ ดีนะไอ้พวกตัวนี้ผมมัน เกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเนี่ย โอเค ดูนี่ได้อะไรมา เหรียญอำพันสีคราม เพิ่มค่า FP สูงสุด คล้ายๆกันกับพวกนี้เลย อันนี้สีชาติ อันนี้สีมรกต โอเค ตรงนี้ก็จบสักที แล้วก็ข้างหลังนะครับ มันจะมี quest ของเอาอยู่นู่น เดี๋ยวนะ จุดพรก่อน จุดพรก่อน กระท่อมหมาป่านิทรา แล้วก็เก็บของ <laughs> อะไรก็ช่างเก็บของก่อน โค้งแห่งรูน อ๋อ โค้งแห่งรูน ผมไม่ได้ใช้สักทีนะ รูนที่ว่าชนะไอ้เจ้าอะไรนะ ก็อดฟรีเหรอ ก็อดริก ก็อดริกเหรอ ที่เราชนะมาแล้วเราก็ไปเก็บเอารูนเข้ามา แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้สักทีเนี่ย มหารูน ก็อดริก โอเค ทำ quest ก่อน
Foul tarnished. What do you want? I told the all-hearing brute that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough? I told the all-hearing brute already that I possess no such medallion.
ชายร้อย กร
Or have you come to take more from was my other half not enough?
ใครคือชายร้อยกรอ่ะ
I told the all-hearing brute already
ข้าน่าจะบอกชายร้อยกร
that I possess, or have you come was my other?
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใครคือ ชายร้อยกรก่อน
I told the all-hearing brute already
ร้อยกัน
that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough?
เอ๋ เอ๋
I told the that I possess, or have you was my other half?
เอ๋ ผมว่าผมมาผิดแหละ ที่จริงผมควรจะต้องไปหมู่บ้านสีเงินก่อน หมู่บ้านสีเงินจะอยู่ตรงนู้นเลย แล้วค่อยโค้งกลับมานี่ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยโค้งกลับมาทำ quest เธอใหม่ก็ได้ เอาเป็นว่าจบวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้า ผมว่าจะไปเปิดทางนี้ก่อน เปิดทางนี้จะได้ไปหมู่บ้านสีเงิน แล้วจะได้วนกลับมาทำ quest เธอก่อนแล้วกัน แต่ที่จริงแถวเนี้ยมันจะมี น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือตรงเนี้ย จะมีพรแล้วก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไอ้เจ้า ปักษามรณะ <laughs> น่าจะโผล่มาแถวๆนี้แหละมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปวิดีโอหน้านะ วิดีโอหน้า เดี๋ยววิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวหามุมสวยๆก่อน นี่มุมนี้ โอเค วิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ
Hey!
บ๊ายบาย บ๊ายบาย